ตรวจสุขภาพผู้ใดในเฮ็ดจังใด
อ่ะตรวจสุขภาพ
อืม
เมื่อนี้อันวันคลินิกพิเศษผู้ใดเป็นความดันเบาหวาน
ครับ อืม
ปวดคอปวดแข้ง
บ่ต้องมาคลินิกนี่เด้อครับไปคลินิกอื่นครับทางอำเภอทางจังหวัดครับผม เบื้องหน้าหมอเนี่ยเป็นจะพาลูกพาเต่ามาตรวจอยู่บ่ผู้เจ้าว่า
เขาไม่ได้รักษาหอดคนเนี้ย
เจ้ารักษาอย่างแน่ครับ
รักษาหอดหมาหอดงัว
โอ้
รับรับมือกับพางัวไปเซิงรับมือกับพาหมาไปเซิงรับมือกับพาคนไปเซิง
สะโพกของเมียใจอยู่สร้างสารคามเราตายเราไปตายสามหมู่บ้านหมาเล่านะ
เป็นอย่าง
ก็ย้อนว่าไปรักษาคลินิกเจ้านี่ตัว
กับอีปอบนี่เลยบอกว่าเอาหมาไปรักษาไปรักษาอย่าจะไปสูดเขา
แต่ว่าคุณหมอ
ค่ะ
ทั้งสองคุณหมอนี่ตั้งแต่ขึ้นมาหาผมอยู่ทึ่งหานี่ผมบ่ท่านได้หูจักสื่อเสียงเรียงน้ำอยู่ดิ
โอ้
เจ้านี่ซื้อหยังบันทอ
อันนี้หมอไงค่ะอันนี้หมอน้อย
หมอไง
ห่วยมันแม่นบ่ล่ะ
เออ
บ่แม่นเปลี่ยนซื้อกันซะบ่ครับ
เขาไม่ได้สลับซื้อกันติคุณหมอ
เอาสลัดดิเอาสลัดกระสันเอา
อืมเอาอันนี้หมอ
อันนี้หมอน้อยอันนี้หมอใหญ่ค่ะ
เออ
ถูกต้องครับนี่ผมมาจากสี่จากสี่แม่นแต่
อันนี้ซื้ออย่างคะ
อันนี้หมอน้อยค่ะ
ซื้ออย่าง
ซื้อพอลาค่ะ
โอ้พลา
แล้วเจ้าได้ปะเนี่ย
ฮะ
โอ้ยกับหูจักอยู่ดอกว่าเจ้านั่นนะกันเป็นคุณหมอนะแต่ว่าผมนี่ในนามของศิลปินในนามของพิธีกรอยากถามสื่อเสียงเรียงหน้าของเจ้านี่เจ้าซื้ออีหยังซะเด้
หา
หูน่ะจะมาบอดีกระดอกกระเดียแถว่าต่อหันหูเนี่ย
บอกครับไปเลยหมอไงว่าซื้อหยัง
รักษาผู้นั้นรักษาผู้นี้รักษาคนรักษาสัตว์รักษาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าหูเจ้าของเป็นบ่รักษาแน่เจ้าซื้อหยัง
หา
เมากันนี่บ่เคยหูเรื่องจักเทียนี่แหละเป็นแต่ผมจูนเป็นแต่ผมใจให้คักอีหลีนี่แหละนี่ก็ยังมาคุณหมอครับ
ค่ะ
อันคุณหมอผู้จบจบงามๆผู้หน่อยๆบางๆเนี่ย
ค่ะ
นี่สื่อเสียงเรียงหน้ามาจากไหนครับ
หาค่ะ ก็ยังว่าคอยซื้อหา ว้าย กูนี่ก็หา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 อยู่
เอา โอ้บัดได้แท้เนี่ยเจ้าน่ะซื้อย่ายหาเสือคุณ
แม่หมอหาค่ะหมอหา
ที่
ค่ะ
ก็สดหลายๆด้วยครับสำหรับคุณหมอหา
เอาหมอไงนี่ค่ะวันนี้เขามีนัดกับคนไข้คนป่วยทั้งบ้านนี่เด้อค่ะ
มื่อนี้มีนายคนไข่ทั้งกวยทั้งบ้านอันไหนก็พอ เท่าเหอ
เราไปอยู่หอดเทียงขึ้นดอกเออสารเราต่อ
อันนี้ยืนอยี่นี่อันพิธีกรบอกค่ะ
พิธีกรหมอลำนกยุงทองครับ
เออพิธีกรไส้เท
ครับผม
มันงูเขาเต็มห้องไว้ว่าอยู่สัน มาสิพาไปหา
เอาบอกเอาบ่าว่าผิดคนสบ
ใส่ละคนไข่ข่อย
ไปไปหาเปิดชีนิกเบิ้ง
เอาไปรอคนไข้ค่ะหมอไงค่ะ
ได้ยินข่าวว่ามีคนไข่มาพร้อมเพิ่นสิพาลูกพาหลานเพิ่นมาเอา
ข่อยละบ่แม่นผู้ใดเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านนี้ละค่ะเป็นเมียผู้นำหมู่บ้านจะสร้างปัญญาด้านพัฒนาวันนี้ผู้ใหญ่ได้มาวันนี้ผู้ใหญ่ได้มาดิฉันละค่ะมาเป็นตัวแทนมาแทนผู้ใหญ่บ้านเบิดดอง
ไม่ยังนอกบา
มาบอกเตือนลูกเตือนหลานจากกวนละเด้อเจ้านานจากกวนละเด้อเจ้านาน นี่นะมันนี่ที่ที่
ห่วย โอ้เป็นมาผิดหันผิดเวทีซะบอกอันคุณพี่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับคือบ่ดูแลรักษาให้ผมนะครับเป็นอย่างจังปล่อยผีบ้าขึ้นมาถึงหันหาผมครับ อันนี้มันเวทีหมอลำนกยูงทองครับบ่เป็นให้ มาอย่างสิพาดไฟใดขึ้นมากก็ได้ดิมันบ่แม่นเด้ครับตรงนี้เป็นลานเพลินเวทีหมอลำคอนเสิร์ตนกยูงทองเพื่อที่พี่น้องเขาชาวสุรินทร์นี่ได้เบิ่งกันซะดิเจ้านี่มาจังใดแบบใดนี่ เจ้านี่แม่ คอยถามเจ้า อุ้ย จังสี่เราเห็นบ่ขัดบ่ประสานกันประสานงานกันเลยสิบ่ฮู้จักอีหยังซะดิ
มึงอย่าอ้างแต่ว่ามึงรอได้บอกปอบ
ห่วย
คิดเสียว่ายังกะว่าคิดเสียว่ายังกะว่ากูจะเชี่ยไปดีนะ โจ้
มันเป็นตายานไปหนาเทบัดนี้แม่
มึงสักว่าหูแท้กูนี่ละเนี่ยผู้ใหญ่บ้านบ้านพงโพดหมู่หนึ่ง
ฮะ เจ้านี่เป็นเมียผู้ใหญ่บ้านซะบ่
เออ
แม่
บ้านหมู่บ้านพงโพดพง
ผมเทพ
พงมาเทพนี่โอ้ยหาขวามึงกูว่ากีดบ้าน
เฝ้าหลายจังซั่นละ เป็นหยังคือใจให้มากระดอกกระเดียแท้ๆดักโอ้ย ขอโทษหลายๆเด้อครับแม่ผู้ใหญ่
เออวายผี
ตาบ่ถึงของนอกก้อยนี่ก็ได้
มึงเจียวเขาว่ากินมึงจะกินบ่เขาปากน่ะ
ขอโทษหลายๆครับ
เย้
แต่ว่าเห็นลิบแม่ผู้ใหญ่ท่ามันนี่คือแดงจึ้งๆเป็นตะหักเป็นตะยิกเป็นตะหยอกแต่คร
โอ้ยั
บ
ล็อกปากก็แดงไม่มีแรงเดินผู้ใหญ่บ้านบ่เมือ
เมียผู้ใหญ่บ้านหมู่ไหนล่ะเนี่ย
ฮะ
เมียผู้ใหญ่บ้านหมู่ไหนครับ
โมชี
โอ้ยรู้ตัวนี้พอไป
เอาขอเสียงพี่น้องโมสีนะ โอ้ยหลายก็ได้
ก็จีแม่นอีหลีล่ะครับ
เดี๋ยว อ้างแต่ว่าเจ้าของเป็นค่อยโศกค่อยโศกฮะเกีย
โค โสครับโคโส
ฮะ
โคโสครับพิธีกร
ค่อยโศก
ครับพิธีกรโคศกบ่แม่น ที่เจ้าว่า
เฮ้ยบัดเลี้ยวหนาบัดเลี้ยวแจ้คือจังกันจอนฟอนบุกกินน้ำหมอบักภาค กูจะกินชูแล้วกูว่าจะว่าชูแล้วนะ
เอาแต่สีว่าหยังกับบ่เจียดดอกเพิ่นเป็นแม่ผู้ใหญ่
เอาลูกดมเบอร์
ว้าย อันแตกยาวๆไม่นี่ลูกเจ้าซะบ่
ฮะ
ลูกเจ้าเบิดซะบ่ครับนี่
เออลูกข่อยแต่ว่าคนละพอ
เอาก็จังซั่นก็เป็นหอนแม่ผู้ใหญ่ปานนั้น
บักยังไงนะลูกตำรวจ อีถัดมานี่เป็นลูกผู้ซอย
แม่ม
อีเดน่านี่เป็นลูกผู้ใหญ่
เออ
อืม แต่ว่าวันนั้นลูกเครื่องอีกเทียนึง
เอาคือวางกันเครื่องหยัง
ลูกนายกอบตกับตำรวจเส้นกัน อืมก็เลยออกมาเป็นแท็กซี่ล่ะบ่พ่อบาน
มันเดียวใจกัน
เกิดมาสัตว์เดียวกูไม่เสียผู้เดียวน้องผัวน่ะนะ
เอาบักหลายเลย
อืมเอ้ยเมื่อนี้ฉันจะยินข่าวว่ามีหมอมาตรวจตี
แม่นแล้วครับเมื่อนั้นเมื่อกี้เนี่ยมีคุณหมอเล็กกับหมอหน่อยเพิ่นมาหมอใหญ่กับหมอหน่อยเพิ่นมาตรวจเพิ่นมาเปิดอนามัยเคลื่อนที่ว่าซั่น
อุ้ย มีหมอใหญ่กับหมอน้อย
แม่นครับ
ห่วยคอยนัดกับหมอน้อยแล้วกับหมอใหญ่คือที่มีหมอใหญ่แล้วกับหมอน้อย
อันเดียวกันนั่นแหละเจ้าบ่ปีนท้องซื่อๆแม่นครับ
เอาตี แต่ว่าเมื่อนี้พาลูกพาเต้าว่าสิไปถอนแขวแต่ว่าเขาสิมาแสดงความสามารถพิเศษ
เออ ลูกเจ้าเนี่ย
เออ
เพิ่นเฮ็ดอีหยังได้แน่สั่นครับ
นี่บ่
แม่นแล้ว
มันบูดินไปกินขี่ก็ได้
บักนั่นบอก
แม่นบ่ลูก เอา ว่าแมนตี เอารายงานตัวก่อนรายงานตัวก่อน
โอ้ เอารายงานตัวก่อนลูกชื่ออะไรครับ
หนูชื่ออะไรคะ ฮะ
ก็ดีซื้อสมซื้อจะกองบทอยู่ดอกครับ คิดลีด
อะไรหัวเราจะไปเชียร์นะ
แน่โอ้กันดีๆ
หนูชื่ออะไรบอกไป
หนูชื่อตั๊กกะแลนค่ะ
ฮะ
ตั๊กกะแลนค่ะ
โอจักรแลน
เออออกแขวว่องเบิด
อืม อันนั้นชื่ออะไรลูก
เอาดีๆได้ไหมเนี่ย
บอกไปลูกตำรวจ
ตื่นมาก็หล่อนอนต่อดีกว่า
เอา
โอ้
กูถามว่ามึงซื้ออย่างมึงจะมา เตือนมาแล้วก็รอนอนต่อดีกว่ารอพ่อรอแม่มึงตีแนวนี่
ตีโลกตีเต้าให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งประดันมันบ่ดีมันว่าแม่นแนวเจ้าเนี่ย
ไป มาจะร้องเพลงอะไรร้องไป ผู้ใดบอกเงินมาให้แล้วว่าไงเด้อ
บัดนี้จะร้องเพลงอะไรลูก เอาดีๆแล้วมือกลองเด้อบัดนี้เฮาอ่ะ
อืม
ลูกเมียผู้ใหญ่ผู้ใดเพิ่นมาร้องเพลงนี่เอาดีเด้อจานนักดนตรีเอาอีหลาร้องเบิ่ง
เอาสามสี่ เสียงคนเล็ก
เบิ่งแม่เพิ่นบัด แม่ผู้ใหญ่กับมักมวน โอ้
ตีแล้วมันนี่ตีตี พ่อลูกอย่าร้องไหน
ผ่าน ผ่านผ่านมานี่ผ่าน
ร้องไปมึงกับว่าได้เงินมึงสิร้องเฮ็ดหยัง ฮะ ขายหน้าขายตากู
นี่
กูจะเสียจักบาทแล้ว
ลูกเต่ามันสั่งความสามารถมันได้สำนีแล้วมันดีแล้วครับคุณแม่ครับ
ฮะ
มันดีสำนีได้สำนีมันดีแล้ว
ป๊าดแต่ร้องอยู่บ้านนี่มันมาเป็นจังซี่
กดดันครับกดดันแน่กดดันเล็กหน่อย
ไหนเอาขอดนตรีลำซิ่งหน่อยดนตรีลำซิ่งโชว์สเต็ปให้เขาดูโชว์สเต็ปค่ะยืดไหม เดาเดาเดา เดาเดาเดา
แม่บัด
ลูกผู้ใหญ่บ้าน ผู้สีเป็นจังสีเบิดทุกคน เอาเอียงข้าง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  ตีแล้วไม่ได้ตีตี
สอนได้ปานผู้โรงเรียนสอนเล็กหน่อยอรรถปาน
เออ เอา นั่งรอรับยาลูก นะคะอืม
ครับ เอา อันคุณแม่ผู้ใหญ่
เออ
คือบ้านมื้อนี้เจ้าบ่ได้พาตาลูกพาเต่ามาติแม่นว่าคือได้ยินข่าวว่ามีหมู่มีหยังความกันอยู่สถานใดหมู่เจ้าเบิด
ว้ายกันยังว่ามือนี่หมูมันว่าสิไปรับยาคือกันมันเป็นหลายโรคตั้งแต่สมัยเป็นนักร้องอัดแผ่นน้ำกันดังๆพล
เป็นฮอดนักร้องกูติหมู่เจ้านั่น
ดูถูกใจจี อืม
อุ้ยข่อยมาอยากพ่อเห็นเห็นหน้าเห็นตาเล่าครับแก
หมู่ข่อยตั้งแต่สมัยเป็นกะลีอยู่พุ่นแล้วพัทยาพุ่น
ที่ผู้ดีบ่ครับ
ว้ายมันผู้งามคือหยังนี่
ที่เราเป็นผู้จังไหน
ขาวขาว
ขาวบักคักได้แต่นี่
หนากะเลี้ยว อุ้ย อีนั่ง
มาอ่อนซ้อนพี่น้องสุรินทร์แต่สุ
เป็นหยัง
ว่า อ่อนซ้อนร้านค้ากับพองกันเออ
เป็นหยัง
แม่นเขาเจ้าได้เก็บค่าร้านค้าเพราะร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าได้ขายผู้ละสามถ้วยไปแล้วนะ
หาบ่หาว่าพี่น้องมาหลายปานนี้เพิ่นญาติพี่ญาติน้องบ่ได้กินข้าวกินน้ำเพิ่นก็มาตัว
เอามาก็เป็นอย่างเพื่อนว่าเบิ่งของฟรีดิ
หมอลำนกยูงทองมาลังเทียบบ่คนหลายจังไดครับ
มึงก็ลองมึงแต่มึงเอาสังกะสีมาลองมึงใส่กับมีคนพอยี่สิบคน
มึงบอกอยู่นี่มึงว่าเพิ่นมาของฟรีสติ
กะสิมี
เอาลองเบิ่งมาขอเสียงผู้มาของฟรีนะคะ
ฟวน
ว่าธรรมดาเดี๋ยวตั้งหลักแม่ดิ
เป็นหยัง
พอเจ้าเอาเนี้ยมาลองไว้เห็นติยัดรถหมอกกอก เอาพัดลมมายี่สิบสามสิบเคียง
เออ
ว่าได้ตัวตั้งพี่น้องตัวหอดกูมือเศร้า
ตัวว่าจังไหน
กูมาหอดกูลงรถบัตรได้กูอยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่กูเร่งไปใส่เลย
ใส่หยัง
สอยดาวบัตรละยี่สิบบาท
ได้ยังครับ
ป้าได้หยังวะนี่
ตั้งไว้มีหอดเคียงอ่าตัดหญ้า
ตัดยาเออ
มีหอดเคียงพ่นเข่า
อืม
มีเบิดแล้วเนาะ
มีหอดเคียงพ่นปุ๋ย
อืม
มือนี่ล่ะมือกูที่เอาใส่รถเนี่ยบาท
เจ้าได้แข่งตัดหญ้าซะบ่
เอ๊ะ
เออ
เจ้าได้ยังสันครับ
หมอน
สมเอิญมึงนั่นแหละ
บ่เป็นพนูจักว่าเจ้ามักนอนไปติ
ลอยแรกผ่านไปกูก็ยอมแพ้ลอยที่สองกูโจกอีก
รับรองว่าได้ตู้เสียผ้าแท้แน่นอน
เออ
ได้ยังครับ
หมอนคือเก่า แล้วกูอยากถามว่าผู้ใดเป็นผู้บริจาคเครื่องตัดหญ้าสิบเครื่องน่ะนะ
เอาเจ้าบ่ฮู้จักดิตั้งแต่ว่าแต่เครื่องตัดหญ้าตั้งแต่รถไถเพิ่นก็ยังเอามาบริจาคกันผู้ใดจับได้
บริจาคเป็นอย่างกูเห็นแล้วมาจับฉลากบางเขาแรงนี่
เป็นหยังครับ
ใครมีรถไถ บ่ได้คือเก่า
เพิ่นเพิ่นสิไปไถหน้าให้พี่ครับหารางวัลครับ
กูเห็นพ่อไงอันหนึ่งห้องโหเขาประกาศชื่อขึ้น
เล่าดีใจเนาะ
ดีใจเป็นอย่างเก่ากรรมมาบอกว่าไม่ได้ไถหรอกบ้านเจ้ามีรถ แล้วมุเจ้าที่เขียนชื่อเพิ่นลบไปหยังเป็นหยังบ่เขียนชื่อแต่ผู้ว่ามีรถ
ห้าเทียเพิ่นบ่ได้ได้รถไถอย่างเดียวห้าเทียเพิ่นได้เครื่องตัดหญ้าห้าเทียเพิ่นได้พัดลมหม้อหุงข้าวหมู่นั่นเด้ครับ
โอ้ยเครื่องตัดหญ้ากูหูจักฮอดผู้ใด
ผู้ใดครับ
ผู้จับรุ่นกู
ผู้ใดครับคือแบบ
เนี่ยผู้ใหญ่บ้าน
แม่ทราบบ่
ว่าจังสันจังไหนเอาใส่ไว้ถุงเสียนี่นะ คันพี่น้องเจ้าของมาจกออกจากถุงเสียเด้กันปับปับ
มาสิไปซ่อมเพิ่นเมืองคักกะดอกกะเดียแท้เจ้าเนี่ย
ว่าซ้อนจังไหนกูเฮ็ดอย่างกูลงทุนกูก็ต้องอยากได้คือกัน
โอ้
กูว่ากูจังไหนกูก็ได้เครื่องตัดหญ้าสิบเครื่องเนาะ
แล้วหมอนเจ้าเอาไว้ใส่บัตร
กูก็หมุนอยู่ก็มีประโยชน์อยู่ หมุนอยู่ดอกคุ้มอยู่
เออบ่แปลกหรอกหญิง
อะ
บ่แปลก
แปะ
บ่แปลกมึงมักนอนนี่ฮะ
มา
อันเด็กกบ
มา ครับ
ให้ผมถามนะครับ
อุ้ย ถามมาจังไหนกัน
คือได้ยินข่าวว่าเมื่อกี้แม่ผู้ใหญ่บ้านผู้เจ้าร้องเพลงมวนกระดอกกระเดียด
อุ้ยตะกี้กับตุกไข่นี่แหละอัดเทปอัดแผ่นเสียงคู่กัน
อือ
ข่อยบ่เสียดอก
บ่เสียจังไหน
เอาจะจะจะแกมันจะไปเป็นบ้าจะได้นอนเพราะกูสิตัวเฮ็ดหยัง
เออ
ขัดอยากให้ข่อยเสียร้องวายข่อยเบิ่งก็รู้กับพี่รับน้องเนี่ย
อุ้ยมันสิอย่างเอาอันที่เฮาอัดแผ่นเด้อเพียนเด้อ
ข่อยสิฟังอยู่
เพลงนั้นตีหญิง
ลำผู้ไทยลำผู้ไทย
หลังหันเด้อ
เอาละผู้ไทยตี
เออ
เออ
ห่วยกูก็สิจื้อได้
ให้มึงโอ้ยหนอเลยกูจะเฮ้ยอ่ะ
เอาเจ้าท่านตีหญิง
เออเอาแบบได้แผ่นน้องเป๊ะ
ลองเบิ่งลองเบิ่งคันดีผมสิโอเคครับอัดเสียงให้เลย
อ่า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 
ลำผู้ไทยนะเพียนเด้อ ลำผู้ไทยนะ
โอเคโอเค
เอาแบบได้แผ่นเลยนะ มึงอย่าขายหน้ากูนะ
มันเป็นแต่ได้อัดเสียงบ่ละบาด
เดี๋ยว ผู้ใดถือปากกะไลมาใส่กู
ตีนกูก็แค่นี้
ฮะ
มึงก็ตั้งใจโอ้ยมึงก็โอ้ยให้มันมวนมวนมันมันจะมาโอ้ยมันยาวโพดโอ้ยสั่นสั่นนี่
โอ้ยกูร้องขี้เพื่อนกูเทียบขี้
มึงยังไม่มีโอกาสเทียบที่เอาสั่นสั่นมวนมวนไปเลยเพียนดนตรี
เอาสั้นๆไหมเนาะ
เอาดีๆเด้อบ่สั่นบ่ได้อัดแผ่นเด้อสิบอกให้
ได้จัดไป
ลีลาบาดฟ้อนก็ได้อยู่ ต้องลองฟังเสียงเบิ่งแม่
มึงเห็ดหยังเกาะ
ฮะ
มึงเห็ดหยังมัน
มึงมาจังไหนบ้างหัน
กูบอกมึงโอ้ยสั่นสั่น
กูห้อยโดนบ้าบัดนี้ สั่นบ่
มันก็สั่นโพดเอาพอดีพองามแบบมันจังว่ามึงเห็ดทำนี่มึงจะกูเฮ้ยอย่างย่ำใด
เอา มันก็จะได้เข้าแล้วแล้วตัวพ้นมันก็จะพ้นจะฟังเพลงไง
กับฟังเอาให้มันสมบักสมปองกูจะได้เฮ้ยอยาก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 
โอ้ว่าซะทันที
เออเอาไหมดนตรี
เอาไหม
อีเดียดปากแม่ผู้ใหญ่ครับครับ
ละว่า ผู้ฟังเอ้
ลูกพ่อพ่อใส่ได้
เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ละว่า ผู้ฟังเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พ่อใส่ได้
เฮ้ย เฮ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย
กูว่าแล้วตัว
มึงสิให้อีกโดดปะ
มันก็เป็นของไผของมันอยู่แม่
ขอไปขอไปกูกับหูเยอะ มึงไปกับแม่กูห้องจังเทีย
มึงก็ห้องไปที่พ่อตะกูเฮ้ยอย่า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 ปั๊บมึงก็โอ้ยเนาะแม่นบ่มึงไปเดี๋ยวกูก็เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่านั่น ของเพลงของมันคือเก่าไปเพียง
กะของไปของมันแต่ว่ามึงบ่เว้นช่องระยะให้กูเข้าเลย
มึงบ่เป็นแต่เด็กกูก็ยังเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเดี๋ยวพอตะกูอย่าเดี๋ยวมึงก็โอ้ยเลย
เอาการที่มึงสิเข้าห้องดนตรีนี่มึงก็ต้องถ่าจักหน่อยตัวมึงจะเป็นบ้าจะไปเฮ้ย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 โอ้ยน้อยจะได้เอา
เอา มึงก็คือบ่ฟัง
เดี๋ยวเอาจังสี่สิตัดสินให้ เจ้านี่ก็โอ้ยไปอันนี้ก็เฮ้ยอย่าไป
นั่น
คนละบักคนละห้องเอาไหม
เอ้ยแต่ว่าจะสั่นนี่
โอ้ยเนาะอดไว้
โอ้ยละเมีย
โบกไว้ยุกกับบ่ฟังกัน
เฮ้ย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 เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่า
เลยบ่ได้เบิ่งกันเบิ่งหยังเลยบ่ได้อัดบักแผ่นเสียงบ่ได้
ของกูนะเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าของกู
เดี๋ยว เฮ้ยเขาเพิ่งตี
เศร้า
มึงขึ้นจากเขาซ่าที่หญิง
กูกะเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเพราะถ้ากูจะเฮ้ยอย่ามึงมาเฮ้ยอย่าน้ำกูแม่มึงเนี่ย
เอากูมวน
กูกะโอ้ยมาได้ตีมือนี่กูเสียงเหี่ยง
ข่อยเบิ่งแล้วข่อยฟังเบิ่งแล้วหมู่เจ้านี่สมควรที่สิไปหาหมอครับ
เอา
คุณหมอครับมามามา
เออ
เบิ่งแล้วแล้วโอ้ย
มีบอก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 
รับยาด่วนหมอ
หาหมอจังไหนข่อยบ่ได้ป่วยนี่ดอก
มีบอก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 
ป่วยบ่ป่วยจังไดข่อยฟังมึงแล้วเจ้านี่ป่วยคักๆบางหันนี่ บ่ป่วยจังได
อ้าวหมอใหญ่
เอา
ลุกขึ้นค่ะหมอใหญ่
โอ้ยโอ้ย
ไปแล้วคนไข้มาถ่าเขาแล้วเดี๋ยวคุณหมอ
เร็วๆคนป่วยสองคนนี่เพิ่นต้องการหมอด่วนครับ
หมอคะ เบิ่งเพื่อนฉันเนี่ย
ผู้ใดคะมาสบาย
มันเป็นปอดบวม
โอ้
ตรวจให้ได้ค่ะหมอ
เอาตรวจแล้วก็สั่นนอน
จ้ะตรวจค่ะหมอตรวจ ตรวจหมอมันปอดบวมหมอตรวจให้ได้ค่ะหมอ
นี่ ไว้ บอกให้นอน
มันเป็นปอดบวมค่ะหมอ
นอน
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวโทษคุณหมอ
บอพี่บอ
มา เออ
สีแดงว่าผิดคนครับ
การรักษาด้วยนะคะหมอใหญ่ค่ะ
อีนี่มันป่วย
ไม่ใช่กบเป็นคนป่วย
เออ
โอ้
เจ้าเป็นคนป่วย
ป่วยจังไดกูคือว่า
ตายบ่บาดอยู่
ค่ะ
หูจัก
เขาตกลงกันแล้ว
เออ
อีผุนป่วย
เจ้าป่วย เอาแม่ตรงนี้คือนางดีแท้
โอ้ยอีผากเอ้ย
รักษาด่วนค่ะหมอใหญ่รักษาด่วนเลยค่ะคุณหมอขาเร็ว
รักษาด้วยคุณหมอ เออ
เนี่ยแต่คุณหมอใหญ่เนี่ยเบิ้งเนี่ยค่ะ
คนไข้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โรคกำเริบแล้วคุณหมอใหญ่ค่ะ
คนไข้อย่าไปบายคุณหมอเขาจิตรักษา
คนไข้ใส่ออก
มาจากไหน
ทำการรักษาด่วนค่ะคุณหมอ
เอาเลยคุณหมอ
ไปเร็วหมอใหญ่ค่ะ
บ่ลืมจะแบบป่วยบ่ป่วยน่ะไปหอดบักไข่สาเออไปหอดนอไหม
บอกฟืนเอาไหมนอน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 
เอาบ่เพิ่นพลิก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 เออเอาเอา
หมอใหญ่ค่ะ
เฮ้ย
คอยเห็นแต่หน้าเขาฝ่ามาบ้านนี่คือเห็นด่าเขาฝ่าค่ะหมอใหญ่
บอกไว้ด้วยนี่
เอาเลยแล้วเขาคนไข้สิบ่ได้
เยี่ยงแม่
กูบ่ได้ป่วย
ข่อยบ่เกี่ยวเด้อข่อย
เมื่อนี้สุดตัวลงกันแล้วว่าให้อีนี่ป่วย
เอาแน่ สุดตลกกันต้องถึง
ไว้กูไม่ได้ตัวรถกับไผเด้อ
เอาตลกไหมจับมวยกษัตริย์
ถือปะ
รักษาด่วนค่ะหมอใหญ่
รับปาก
เออ
คนล่าเปิด
ได้ค่ะหมอใหญ่ โอ้ยแต่ละคุณหมอใหญ่ค่ะ
สู้จะดึงรู้หลายสู้พี่น้องบักหลาย
ไม่เป็นคนไข้ก็ต้องรักษาเสียหมอเออ
เอ้ยหมอวานนี่บ่คือเหรอล่ะ
ต้องให้ยาด่วนนะคะหมอใหญ่
เอาอย่ามาเอาอย่ามา
ได้ค่ะได้ค่ะแป๊บนึงนะคะหมอใหญ่
เอาอย่ามาอย่ามา
เร็วๆหมอเล็กเร็วๆไปเอายามารักษาด่วนเร็วๆเราบ่ไหวแล้ว
ใจดีนะแม่ แม่ใจดีดีหายใจคนละเล็กหายใจ
คุณหมอ
เอายาน้ำเด้ออย่าเอาสนิทเม็ดเด้ออย่าเอาสนิทผง
คนละเล็กแม่ หนึ่ง สอง
ค่ะ
เอา
สาม
ยาด่วนนะคะหมอใหญ่ค่ะหมอใหญ่ค่ะอยู่เฉยๆ
ยาน้ำเอายาน้ำ ยาน้ำของแท้
คุณหมอเศร้าอยู่แม่นบ่
เออ ฮะ
เศร้าบ่
ทราบว่าบันนี้ เป็นยังแม่
น้ำเขาหูกู
ยาน้ำครับ
ยาน้ำ
แม่มึงบอกพูดไอ้พระชูเหรียญมาค่ะ ฮะ
หัวหน้า
ไผ่
หัวหน้า
ไผ่หัวหน้ามึง
หัวหน้าเขาเจ้าเขาเจ้าทศพร
ไผ่ อีน้อมใหญ่บางหันบอก
เออ
มึงเจอกูแท้มืออื่น
เล็กๆน้อยๆครับจากทีมงานรวมดาวตลกของทีมงานหมอลำนกยูงทองขอบคุณเสียงปรบมือครับเพน้องครับอ่ะนะครับประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งรอบโอ้รถสเมน